นี่ครับ ตู้แช่ไอติมครับ เขาบอกว่ามีควันขึ้น เดี๋ยวเรามาดูกันว่าควันขึ้นตรงไหน ควันขึ้น เฮ้ย ควันขึ้น สายไฟ โอ้นี่ครับ พัดลมแข็งตื้อตา อืมเจอแล้วครับ การควันขึ้น ตัดวงจรพัดลมออกก่อนแล้วลองเสียบไฟดู ลองวัดโอห์มดูครับ ดูว่าขึ้นเท่าไหร่ ใช้ได้หรือไม่ อะไรนะครับ อืม อืม ขึ้น สิบสามจุดสี่ โอห์ม น่าใช้ได้ครับ เส้นหนึ่งไปที่เปลือก ขึ้น ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดเจ็ด เมกะโอห์มแสดงว่าไฟไม่รั่ว ใช้ได้ น่าจะเป็นพัดลมเสียนะครับพัดลมแข็งเดี๋ยวเราเสียบไฟดู ไม่มีน้ำยาเลย ไม่รู้รั่วตรงไหน เดี๋ยวลองวัด แวคคัมดู นี่ครับน้ำมันคอมดำแบบนี้นะครับ ต้องคิดไปถึงเทอร์โมสตัทด้วยนะครับ เพราะว่าเกี่ยวกันเลยครับนี่อันนี้สำคัญนะครับ นี่ครับน้ำมันคอมใหม่ ใส่เกินกว่า mark หน่อยนึงไม่เป็นไรแล้วครับนิดหน่อย ในเมื่อเราถ่ายน้ำมันเสร็จแล้ว เติมเลยครับอย่ารอช้าเดี๋ยวลืม ช่องนี้ใกล้นี้ไม่ได้นะครับ เพราะตรงนี้มันจะมีลิ้นอยู่ ไม่ได้ครับ ต้องมาเติมช่องนี้นะครับ ห่าง เพราะตัวนี้จะมี ตัวนี้จะมีลิ้นอยู่ เกือบลืมไปแล้วเกือบเติมช่องนี้นะครับ ต้องเติมช่องที่ ห่างจากตัวนี้ เกือบพลาดใช่ไหมครับ เดี๋ยวนี้เกือบพลาดซะแล้ว ตรงนี้จะมีลิ้นอยู่สำหรับรับน้ำไม่ได้ครับ ต้องมาเติมช่องนี้ แม่เกือบพลาดนะ ช่องนี้ครับ ต้องมาเติมช่องนี้ เติมน้ำมันคอม เรียบร้อย ยกเข้า ปิดฝาไว้หน่อย กันอะไรเข้า เห็นไหมครับ เหลืองแล้วก็ดำ ถ่ายน้ำมันเครื่องถ่ายน้ำมันคอมด้วยแล้วครับเนี่ย ล้างคอยร้อนเรียบร้อยเหลือล้างคอย เอ่อคอยเย็น
ตอนล้างระบบใช้ เอฟ สิบเอ็ด นะครับ เอาไนโตรเจน เมื่อล้างโล่งแล้วก็ปล่อยไนโตรเจน อ่อยๆให้มันหมดไอเย็นของ เอฟ สิบเอ็ด นะครับ